สนับสนุนโดยสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ในส่วนตัวนะมีความเชื่อมั่นในคุณหมอแล้วก็เพชรจีเน็ก
ครับ
ว่ามีศักยภาพที่สูงและโดดเด่นมาก
ครับ
งั้นเราจะรอดูนะ20 เท่า ถ้าทำได้ โอกาสเป็นแชมป์น่าจะไม่ไกลนะ เราไม่ใช่ challenge คุณหมอโดยที่ไม่มีตัวช่วยนะวันนี้กรรมการได้เตรียม
ครับ
big surprise ไว้ให้คุณหมอ
ครับ
ซึ่งถ้าคุณหมอปิดดีลนี้ได้เป้าคุณหมอจะเติบโตขึ้นอย่างแน่นอน
ได้ครับ
อาจารย์เชื่อว่าพวกคุณทำได้นะคะ คุณเชื่อมั่นตัวเองไหมคะ
เชื่อใน Product ของเราเชื่อในทีมของเราครับเราจะพยายามเต็มที่ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่กรรมการและ NIA เตรียมมาให้คุณเนี่ย
ครับ
เป็นตัวช่วยที่ดี ถ้าคุณปิดดีลนี้ได้ อาจารย์เชื่อว่าโอกาสที่จะถึง 20 เท่ามันไม่ไกลเลย
ความท้าทายคือมันมี การเปลี่ยนแปลงของยอดเกิดขึ้นจาก 10 เท่าอะครับไปเป็น 20 เท่าอะสิ่งแรกที่ร่างกายตอบสนองคือขนลุกแต่ว่าเราก็มาลองดูกันครับว่าเราทำได้ไหม
และ Big Surprise ของเราวันนี้ เขา มีชื่อว่า คุณใบเตย เป็นเจ้าของฟาร์ม Golden Future Kennel ฟาร์ม Golden ระดับประเทศไทยครับ ขอเรียนเชิญคุณใบเตยครับ
เราเอา Golden ให้คุณ
สวัสดีครับใบเต
สวัสดี ค่ะ
ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญทางนี้เลยครับ
และนี่ก็คือ คุณใบเตย เจ้าของฟาร์ม Golden Future Kennel ฟาร์มหมาโกลเด้นแท้ยืนหนึ่งแห่งวงการ โดยมียอดไลค์และมีผู้ติดตามบนโซเชียลมีเดียมากกว่า 300,000 คน ซึ่งการันตีความนิยมด้วยดาราเซเลบริตี้และอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังมากมาย ซึ่งนี่ก็คือ Big Surprise ที่ทางรายการเตรียมไว้ เพื่อมอบโอกาสสำคัญในการดีลธุรกิจให้ทีมเพชรจีน X
ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะให้ทั้งสองท่านนะมีโอกาสพูดคุยทางธุรกิจในช่วงเวลา
ครับ
15 นาทีดิวจะเกิดหรือไม่ขึ้นอยู่ทั้งสองท่าน
ครับ เซอร์ไพรส์มากๆแขกที่มาในรายการในวันนี้นะครับก็คือน้องใบเตยซึ่งเป็นเจ้าของ Golden Future ซึ่งฟาร์ม Golden Future ตรงนี้เนี่ย เราเคยเจอเขามาแล้วแต่เรายังไม่เคยปิดดีลกับเขาได้ที่ Golden Future เรามีอยู่กี่ตัวนะครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ประมาณ25
25
ใช่
ทีนี้ของเราอย่างที่เราเคยคุยกันแล้วอันนี้พี่ถามตรงๆเลยตอนที่เราไปคุยกันวันนั้นน้องใบเตยสนใจอันนี้ไหม
จริงๆก็ ก็รู้สึกสนใจนะคะ แต่ว่าก็จะมีแบบมีเรื่องที่ concern อยู่นิดนึง
ข้อจำกัด
ก็คือว่าน้องโกลเด้นนะคะ
อืม
มันมีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งค่อนข้างสูงมากในยีนของเขา
ใช่
ซึ่งตัวสเต็มเซลล์ตัวเนี้ยมันใช้ในสุนัขที่เป็นมะเร็งไม่ได้ถูกไหมคะ
ใช่
ซึ่งถ้าแบบเราเก็บสเต็มเซลล์ไปแล้วเนี่ย
อืม
จนถึงแบบ5ปี
ใช่
แล้วอยู่ดีแบบเราต้องการที่จะมาใช้แต่ดันไปตรวจเจอว่าน้องเป็นมะเร็งอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ทางเนี้ยคือแบบมีตรงไหนที่แบบเป็นแก้ pain point ตรงนี้หรือยังอะคะ
ผมเคยเจอน้องใบเตยใบเตยว่า เพชรจีนเองเนี่ยเพิ่งไปหาเขามา
อื
ไปเสนอมา
ม
นี่คือข้อได้เปรียบ
แต่เขาเคยคุยกันแต่ยังไม่ดีลกัน
ยังไม่ได้ดีลกันใช่ครับ
อ่า
วันนี้ได้กลับมาเจออีกรอบ
แสดงว่าเป็นแมตช์ที่สอง
แมตช์ที่ 2
แสดงว่าเคยเข้าไปดิวมาแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
แสดงว่ารู้ข้อมูลแล้วล่ะเพียงแต่ว่าจะรู้ว่าใช้ตัวอะไร
ใช่
ในพ่อแม่พันธุ์อายุมากเลยใช่ปะอายุเท่าไหร่นะ
มีตั้งแต่ช่วงอายุแบบ3ขวบไปจนถึงแบบ 7ขวบ
5ขวบขึ้นไปมียัง เอาเป็นอย่างนี้เลยครับเป็น special สำหรับน้องใบเตยเอาเฉพาะในที่มันเป็นพ่อแม่พันธุ์ของน้องใบเตย
ค่ะ
นะถ้าสมมติมันเป็นจริงน้อยจริงปุ๊บเราสามารถ refund ให้เพราะมันไม่สามารถใช้ได้พวกอายุเยอะแล้ว5 6 7ขวบตรงเนี้ยถ้าเจอว่ามันมีอะไรแล้วมันจะต้อง refund ภายใน1ปีนี้พี่คืนให้เต็มจำนวนเลย สมมติตัวเนี้ยน้องใบเตยเก็บในแพ็กเกจ 79,000 สมมติว่าแล้วมาถึงแล้วมันใช้ไม่ได้ตัดออกให้เลย
ค่ะ ค่ะ
ครับจะได้สบายใจว่าเราไม่ได้หวังจะทำธุรกิจกันอย่างเดียวเราต้องการให้มันเป็น partner แล้วเราโตไปด้วยกัน
ค่ะ
ครับ
กำลังคิดอยู่
Golden Future Only
อืม โอเคค่ะใบเตยตัดสินใจได้แล้วค่ะ
และเวลาดีลของเรานะครับก็ได้หมดลงแล้วข้อเสนอของเพชรจีน X การตัดสินใจครั้งนี้ จาก Golden Future Kennel ฟาร์ม Golden เบอร์ระดับต้นๆของประเทศไทยเป็นก้าวสำคัญ ของทีมเพชรจีน X และ การตัดสินใจครั้งนี้ คุณใบเตย ว่ายังไงครับ
Golden Future แล้วก็ลูกสุนัขจำนวน 20-30 ตัวของที่ฟาร์ม จะใช้บริการเพจ Gen X ค่ะ
สรุปใช้บริการ
ค่ะ คือดิวค่อนข้างน่าสนใจค่ะ ก็คืออย่างแรกเลยก็คือเรา concern ในเรื่องของโรคมะเร็งเนาะ เมื่อกี้ได้มีการคุยกันแล้วก็คือ ถ้าสมมติพี่เขาการันตีให้จนถึงอายุ 8 ขวบที่จะ refund คืนให้ ถ้าสมมติ เราฝากไปแล้วน้องแบบเกิดไปเจอปัญหาเรื่องโรคมะเร็งตอน 8 ขวบแล้วสมมติเราต้องการที่จะใช้ในช่วงนั้นแล้วมันไม่สามารถใช้ได้อย่างเงี้ยค่ะ
โอเคก็คือจะมีระบบ refund ก็สรุปแล้ววันนี้นะทั้งสองท่านก็สามารถที่จะปิดดีลด้วยกันได้แล้วก็สามารถเจรจาธุรกิจสำเร็จนะก็ยินดีทั้งสองท่านด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
รายการได้มอบโอกาสให้ได้ดีลคุณใบเตยอีกครั้ง คิดว่าเป็นส่วนหนึ่งแหละที่จะช่วยผลักดันให้เพชรจินเอ็กซ์ครับสามารถทำยอดได้ตามเป้าอย่างการที่ได้ดีลคุณใบเตย
การมี Big Surprise ในวันนี้เปิดโอกาสให้ผมมีโอกาสในการอธิบายเจ้าของให้ชัดเจนมากขึ้น ให้แก้ไขจุดที่เจ้าของไม่มั่นใจได้ จนทำให้เราสามารถปิดดีลได้ในวันนี้ครับ
ก็รู้สึกนะว่าแน่นอนที่สุดเรา challenge เพชร จีนเอ็กซ์ไป
ครับ
20 เท่า
ครับ
คุณก็รับ challenge นี้ดีลสำคัญดีลยาก
ครับ
วันนี้คุณสามารถปิดได้
ครับ
แสดงว่าก้าวที่สำคัญที่จะทำให้คุณข้ามขีดจำกัด และสามารถเติบโตได้ 20 เท่าอย่างแท้จริงที่เหลือกรรมการจะรอดูวันค่ะ
ได้ครับ
ยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับคุณใบเตยนะครับมากๆนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมรายการนะครับฝากคุณผู้ชมนะครับช่วยกันร่วมเชียร์ทีมเพชรจีน X ด้วยนะครับผมและฝากติดตามรายการนิลมังกร The Reality Season ที่ 3 นะครับทุกวันเสาร์ 4 ทุ่ม 25 ทางช่อง 3 ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีด้วยนะครับ
นี่นะคะสุดยอด
วันนี้เรามี Challenge ที่สูงขึ้นเพิ่มขึ้นเป็น 20 เท่า จากสิ่งที่เราเตรียมมาทั้งหมด และแผนที่เรากำลังจะเตรียมไปนับจากนี้ในอีก 2 สัปดาห์ก่อนจะถึงรอบ final มันน่าจะไปถึงเป้าหมายไม่ยากนักครับ
มันมาถึงจุดที่ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ ผมว่าผมทำได้นะครับ มั่นใจยังอยู่ที่ 100%เพราะว่าแค่เราทำแผนที่เราวางไว้ให้มันดีที่สุด โอกาสที่ทำได้ 20 เท่าก็น่าจะสามารถทำได้นะ
ผมเห็นถึงความใส่ใจความตั้งใจในการอยากจะให้สิ่งที่ดีที่สุดนะครับสำหรับน้องหมาน้องแมวหรือว่าสัตว์เลี้ยงของเรานะฮะถ้าพูดถึงความรักที่เขามีให้กับสัตว์เลี้ยงเนี่ยผมเชื่อว่าเขาเบอร์ต้นๆแน่นอนฮะแล้วฝากเป็นกำลังใจในทีมเพชรจีน X นั่นนะครับผมที่เขาเนี่ยเฮ็ดสิ่งดีๆมาให้น้องหมาน้องแมวของเฮานะครับร่วมเชียร์ร่วมส่งกำลังใจมาให้กับทีมเพชรจีน X ด้วยนะครับ
สัปดาห์หน้าถึงคิวออกรบของ 2 ทีม 2 สไตล์ ตัวแทนจากแดนใต้ทีมวันนีคราฟและตัวแทนแผ่นดินอีสานทีมวีอิงกับบทพิสูจน์ความโหดหินที่ทั้งสองต้องรับมือให้ได้
3 ล้านแรกเนี่ยมายังไง เอาอะไรไปเสนอเขา
ตัวของนิรันดร์เองจริงๆเนี่ยคิดว่าจะโตได้กี่เท่า
และเตรียมรับมือกับ big surprise ที่พร้อมจะทำให้ทุกคนนั่งไม่ติด
กรรมการมาถึงที่เราไม่ได้มามือเปล่า เพราะว่าเราเตรียมผู้บริหารของโรงแรม ไว้
ติดตามทั้งหมดนี้สัปดาห์หน้าห้ามพลาด
ขอขอบคุณกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม